จากคลิปที่พูดถึงแขนท่อนล่างของป๊อปอายที่มีขนาดใหญ่ในครั้งที่ 26 นะครับ ขึ้นต้นคลิปด้วยการ์ตูน แต่พอเข้าเนื้อในผมก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะปิดคลิปหนีนะฮะ เพราะว่า มันว่าด้วยเรื่องของกล้ามเนื้อกลุ่ม extensor กับ flexor ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันก็น่าปวดหัวมาก คราวนี้ก็เลยมาขยี้อีกทีหนึ่งครับ ก็คือแขนท่อนล่างเนี่ย แต่เอาแค่พอสังเขปก่อนนะครับ เอาเป็นกลุ่ม extensor ครับ extensor นี่คือการเหยียดนะฮะหรือการกางออก คือตรงข้ามกับ flexor นะครับ ซึ่งแปลว่าการงอเข้า นะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้มาดูเรื่องของกระดูกก่อนครับว่ามีกระดูกอะไรบ้าง หากรู้จักกระดูกเนี่ยก็จะทำให้ง่ายกับ กล้ามเนื้อด้วยครับ เพราะว่ามันเชื่อมโยงกันอยู่ ที่กำลังวาดอยู่นี่นะครับก็คือ กระดูก อานา กระดูกอานานี่เป็นกระดูกข้อศอกนะครับที่มีส่วนปลายอยู่ทางด้านนิ้วก้อยนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือกระดูกเรเดียสที่มีส่วนปลายอยู่ทางด้านนิ้วโป้ง ท่อนบนนี้ก็คือ ฮิวเมรัส นะฮะ เป็นกระดูกแขนท่อนบน กล้ามเนื้อที่เราจะคุยกันมีจุดเกาะอยู่แนวนี้นะครับที่ลงสีเข้มไว้เนี่ยนะฮะ เป็นจุดเกาะต้นหรือว่าจุด origin นะครับ เริ่มด้วยมัดแรกนะฮะจุดเกาะบนสุดแนวนี้ครับ จุดเกาะปลายที่กระดูกเรเดียสนี่นะครับนี่ฮะบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นกล้ามเนื้อลงมา ช่วงปลายนี่จะกลายเป็นเอ็นแล้วนะฮะ ที่มันโค้งอยู่อย่างนี้เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันจะมีกล้ามเนื้อมัดอื่นๆหนุนอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นมัดแรกนะฮะที่อยู่ทางด้านบนสุดเลยเป็นจุดเกาะต้นตัวแรกเลย นะครับ ผมลืมเขียนลงไปนะครับ origin นี่คือจุดเกาะต้นนะฮะ ส่วน insertion นี่ก็คือจุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อครับ นี่คือ มัดแรกของบริเวณนี้นะครับ ชื่อว่า Brachioradialis นะครับ เดี๋ยวผมให้เป็น หมายเลข1ไปก่อน จะได้แยกแยะง่ายนะครับ มาตัดมาที่มีจุดเกาะต้นติดกันเรียงลงมาเลยนะครับชิดติดกันเลยนะครับ มีจุดเกาะปลายอยู่ด้านหลังฝ่ามือของนิ้วชี้นะฮะ หลังฝ่ามือนิ้วชี้นะครับไม่ใช่นิ้วชี้ มัดนี้ก็คือ Extensor carpi radialis longus เป็น หมายเลข2แล้วกันนะครับ จุดเกาะปลายอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นเอ็นขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อ นี่นะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้นะฮะ Extensor carpi radialis longus เนี่ย มันจะเรียงชิดติดขนานกับไอตัวมัดแรกแล้วนะฮะ มันจะ ทีแรกผมคิดว่าเป็นชิ้นเดียวกันด้วยซ้ำไปคิดว่ามันจะเป็น Brachioradialis แต่ว่าจุดเกาะปลายมันจะ แยกจากกันนะครับ มันจะขนานกันไปเลยนะ มาต่อไปครับก็คือ Extensor carpi radialis brevis จุดเกาะต้นนี่ ต่อกันเลยนะครับเรียงลงมาที่ จุดเกาะปลายนี่จะอยู่ด้านหลังฝ่ามือของนิ้วกลางครับ ใกล้กับ Extensor carpi radialis longus เนี่ยนะครับ มันเกาะบริเวณนี้ครับเมื่อกล้ามเนื้อหดตัวก็จะดึงฝ่ามือขึ้นนะครับ อันนี้คือตัว Extensor carpi radialis brevis นะครับ brevis นี่คือตัวสั้นนะ longus นี่คือตัวยาว จริงๆแล้วมันก็สั้นยาวแตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ทีนี้ มาดูตัวต่อไปครับ Extensor digitorum communis Communis เนี่ยก็คือ common นะครับที่แปลว่าทั่วไปนะ ไล่ลำดับลงมาเลยนะครับ มัดนี้นี่จะไปควบคุมที่นิ้วทั้ง4เลยนะฮะ นิ้วทั้ง4ก็คือมีนิ้วก้อยนางกลางชี้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นกล้ามเนื้อนะฮะ แล้วก็จะ กลายเป็น เส้นเอ็น แบ่งตัวเองออกไปเป็น4เส้นนะครับ เพื่อที่จะไปควบคุมนิ้วทั้ง4ที่บอกไปแล้วนะครับ ที่ข้อมือนี่ก็จะมีพังผืดคอยรัด ควบคุมเส้นเอ็นไว้ไม่ให้กระจัดกระจายไปนะครับ เนี่ย เส้นเอ็นที่มาจะมายึดอยู่ที่นิ้ว ก้อยนางกลางชี้เนี่ยครับ ลงมาจนถึง กระดูกข้อสุดท้ายเลยนะครับของนิ้ว แล้วก็ไปจับอยู่ที่ตัวนิ้วด้วย นะครับ ให้สังเกตนะฮะตรง จุดที่มันกระจายออกมาเนี่ยมันจะมาจากจุดเดียวกันเพราะว่ามันมาจากกล้ามเนื้อมัดเดียวกัน นะฮะ ลองดูลักษณะของมันนะครับ เป็นเอ็นที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ มันจะมารวมกันอยู่ในจุดเดียวกัน ซึ่ง ไอ้เจ้าเอ็นเหล่านี้ ในตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นกระดูกด้วยซ้ำไป เพราะว่าจับมันแล้วรู้สึกว่ามันแข็งมากอะนะฮะ ผมพยายามเขียนแต่เขียนไม่ติดนะ นี่ก็คือ Extensor digitorum communis นะครับ ทีนี้ตัวต่อไปครับที่มีจุดเกาะต้นติดกัน มีจุดเกาะปลายอยู่ที่ นิ้วก้อยนะครับ ไปควบคุมนิ้วก้อยอีกมัดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นมัดเล็กๆบางๆนะครับ เนี่ยอยู่ขนานกันกับ Extensor digitorum communis เนี่ย อันนี้จะเล็กหน่อยแล้วก็บางหน่อย ชื่อของเขาก็คือ Extensor digiti minimi minimi นี่ก็คือมินิอะฮะเล็กๆบางๆนั่นแหละครับ ตัวต่อไปครับที่มีจุดเกาะต้นถัดมานะครับ มีจุดเกาะปลายอยู่ที่บริเวณหลังฝ่ามือด้านนิ้วก้อยนะฮะ ลักษณะจุดเกาะปลายมันก็จะคล้ายๆกับตัว Extensor carpi radialis longus แล้วก็ตัว brevis ด้วยนะครับ ตัว longus เนี่ยจะจับอยู่ที่ ด้านหลังฝ่ามือของนิ้วชี้นะฮะจำได้ไหมครับ แล้วก็ตัว brevis เนี่ยก็จะจับอยู่ที่หลังฝ่ามือของนิ้วกลาง แต่ตัวนี้มันจับอยู่ที่นิ้วก้อยนะครับ เนี่ยทั้งหมดมันจะ ประมาณอย่างนี้ ตัวนี้ก็คือ Extensor carpi ulnaris นะครับ ulnaris นี่ก็คือเกาะอยู่ข้างกระดูก ulna แต่ว่าช่วงปลายของมันนี่ไม่ได้อยู่ทับ กระดูก ulna นะครับ มันจะสอดใต้หัวกระดูก ulna คือเวลาเราวาดรูปเนี่ยจะเห็นหัวกระดูก ulna ครับ Extensor carpi ulnaris ก็คือ กล้ามเนื้อที่อยู่ข้างกระดูก ulna นะครับ ส่วน Extensor carpi radialis longus แล้วก็ brevis เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ข้างกระดูก radius Extensor นี่ก็คือการเหยียดหรือการกางออกนะครับ carpi นี่ก็คือแขนท่อนล่างนะ radialis longus กับ radialis brevis ก็คือตัวยาวกับตัวสั้นที่อยู่ข้างกระดูก radius ส่วนตัวนี้นะครับก็คืออยู่ข้างกระดูก ulna ทีนี้ดูตัว extensor digitorum นี้นะครับ ใต้มัดนี้จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปควบคุมนิ้วโป้งนะ เดี๋ยวผมจะลบออกเพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะครับ มันมีอยู่ด้วยกัน 3 มัดนะที่อยู่ใต้ extensor digitorum เนี่ย แล้วก็วางตัวทับ 3 มัดแรก คือ Brachioradialis กับ Extensor carpi radialis longus กับ brevis นะครับ เมื่อเวลาว่าจะได้ทับซ้อนไม่ผิดนะครับ แต่จะว่าไปเมื่อผิวหนังคลุมเนี่ย บางทีเราก็มองไม่เห็นแยกไม่ออกนะครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเน้นมันได้ เพราะว่าเรารู้ที่มาที่ไปของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวสามารถนี้เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ค่อยมาคุยกัน เพราะมันต้องผ่าเอาไอ้ extensor digitorum communis เนี่ยที่ทับมันเอาไว้ออกก่อน จึงจะเห็นจุดเกาะต้นทั้ง 3 มัดนั้นนี้นะครับ ทีนี้อีกมัดหนึ่งนี่มีจุดเกาะปลายอยู่ที่กระดูกอัลนานะครับ บริเวณแถวแถวข้อศอกนะครับ คล้ายๆสามเหลี่ยมนะ อันนี้ชื่อ anconeus อันนี้นะครับ เอาแค่ 7 มัดนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ถือเป็นกลุ่ม extensor นะครับ คืออยู่ทางด้านแขนด้านนอก เป็นกลุ่มที่มีหน้าที่กางนิ้วออกนะฮะ จำชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ให้รู้ว่ามีมันอยู่ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองวาดในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ แล้วก็เทียบเคียงตำแหน่งต่างๆว่ามันบิดตัวไปยังไง ผมเริ่มจากกระดูกฮิวเมรัสก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นกระดูกอัลนา หรือว่ากระดูกข้อศอกนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น กระดูก เรเดียสนะครับ อันนี้อยู่ในลักษณะการคว่ำมือ นะฮะ เรเดียส ก็จะพลิกกลับไปด้าน ฝั่งข้างในนะครับ แต่ ข้อต่อนั้นยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ด้านนอกเหมือนเดิม เริ่มจากแนวจุดเกาะต้นนะฮะ จำได้ไหมครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกคือ Brachioradialis นะฮะจับอยู่ที่ข้อมือแถว ต้นกระดูกเรเดียสนะครับ ไม่ใช่ต้นครับ ปลายกระดูกเรเดียส ที่อยู่ทางด้านฝั่งนิ้วโป้งนะครับ อันนี้คือเป็นกล้ามเนื้อมัดแรก ต่อไปนะครับก็คือจุดเกาะที่อยู่ติดกันนะครับ คือ Extensor carpi radialis longus ตัวนี้ก็จะ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกับตัว Brachioradialis นะครับ แล้วก็มาจับ อยู่ที่ ด้านหลังฝ่ามือของ โคนนิ้วชี้นะครับ จุดเกาะก็ไล่เรียงตามกันลงมานะครับ อันนี้คือ อันที่2นะครับ ส่วนอันที่3ลำดับที่ จุดเกาะ ต้นเรียงกันลงมาก็คือ Extensor carpi radialis brevis คืออันนี้ตัวสั้น จริงๆมันก็เท่ากันนะฮะเพียงแต่ว่า จุดเกาะมันต่ำลงมานิดนึง จริงๆแล้วนี่สำหรับบางคนนะฮะตัว Extensor carpi radialis longus เนี่ยบางคนเนี่ยตัวนี้มัดนี้ใหญ่มากนะครับใหญ่จนสามารถที่จะบังไอ้ ช่วง จุดเกาะต้นของไอ้ตัว brevis ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว Extensor digitorum communis นะครับ ตัวที่จะไปควบคุมนิ้ว4นิ้ว คือก้อยนางกลางชี้ มันนี้อาจจะใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น N ที่กระจายไปที่นิ้วแล้ว ใต้มัดนี้นะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะไปควบคุมทางด้านนิ้วโป้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น extensor เหมือนกัน แต่เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมแยกเอาไว้ต่างหากเพราะว่า เอาวันนี้เอาแค่คลิปนี้เอาแค่7มัดนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ อีกมัดหนึ่งที่เป็น มัดเล็กๆบางๆเนี่ยนะครับ ก็คือ Extensor digiti minimi ตัวนี้ก็ไปควบคุมนิ้วก้อยเหมือนกัน อยู่ ชิดติดกับ digitorum นะครับ เวลาวาดภาพนี่บางทีเส้น มัดนี้เห็นเหมือนกันนะฮะถึงมันจะเป็นเส้นเล็กๆแต่ก็เห็นนะครับ สำหรับบางคนที่ผิวหนัง ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเนี่ยขอโทษฮะผิวหนังไม่ค่อยมีไขมันเนี่ย แล้วก็อีกมัดหนึ่งก็คือ Extensor carpi ulnaris ไอ้อันนี้สังเกตให้ดีนะครับ มันจะอยู่ข้างใต้ กระดูกอัลนานะครับ เราจะเห็นหัวของกระดูกอัลนานะ เพราะว่า มัดนี้นี่จะอยู่ทาง ด้านใต้ แล้วก็มัดนี้นะครับ มัดเล็กๆที่ว่าลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมก็คือ anconeus อันนี้เป็น อีกมัดหนึ่งแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม flexor ละ เป็นกลุ่มของการงอ ส่วนอันนี้ก็คือ Extensor carpi ulnaris anconeus เนี่ยฮะอันนี้กลุ่ม flexor ละ กลุ่ม flexor นี่จะไปอยู่ทางด้านในของแขนนะครับ หรือว่าด้านหน้าก็ได้ เป็นกลุ่มของการงอนิ้ว ดึงนิ้วเข้ามา flexor นะครับ คือการงอ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ flexor อันนี้เป็นแขนท่อนบนละนะ หวังว่าคงรู้สึกสนุกและก็มหัศจรรย์กับภายในของพวกเรานะครับ มันก็มีความงดงามของมันอยู่นะฮะ อย่าเพิ่งไปรู้ทีเดียวทั้งหมดนะครับ ค่อยๆไปทีละมัดสองมัดก็ได้ ถ้ายังไม่ตายซะก่อนก็คงจะหมดสักวันนะครับ แต่ถ้าบังเอิญตายก่อนก็ช่างมันครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ